การปรับปรุงบำรุงดินอาจเป็นเรื่องยุ่งยากและต้องใช้เวลานานกว่าที่เกษตร,รกรจะเห็นผลได้อย่างชัดเจนแต่ก็เป็นเรื่องที่เกษตร,รกรทุกคนไม่ควรมองข้ามเนื่องจากในปัจจุบันปัญหาดินเสื่อมโทรมเริ่มส่งผลกระทบต่อเกษตร,รกรทำให้ผลผลิตด้อยคุณภาพปริมาณลดลงต้นทุนการผลิตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในแดงพลอยแดงเกษตร,รกรตำบลบ้านกาดอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของเกษตรกรที่ทำการเกษตรเชิงเดี่ยวมานานกว่า17ปีและมีการใช้สารเคมีในอัตราสูงจนเกิดปัญหาขาดทุนสะสมมีหนี้สินและสภาพร่างกายทรุดโทรมจนเกิดต้องทิ้งอาชีพเกษตรลุงทำการเกษตรตั้งแต่เติบโตขึ้นมาทำการเกษตรนะครับคุกคีกับปุ๋ยเคมีสารเคมีมาเยอะ พอดีลุงก็ได้เข้ามาคู่คีกับของกรมพัฒน,นาที่ดินด้วยมาช่วยลดต้นทุนการผลิตจช้พอดอจ่ปุ๋ยพืชสดแล้วก็ดอลลาไม้มาปรับปรุงดินผู้ซื้อวันก็นดีขึ้นมาแล้วก็ต้นทุนการผลิตค่อนข,ข้างจะด,ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับลุงก็เลยยึดติดในลดต้นทุนการผลิตโดยการใช้ปุ๋ยหมักสารชีวภาพมาทดแทนปุ๋ยเคมีสารเคมีมาน้ำแรกปรับปรุงดินแล้วก็ใช้พอดอสองหมักน้ำชีวภาพประจิตไล่แมลง พอโดสาก็เป็นสันแต่โคนมาแห้งมัมาจ้อยโทษแทนกันจ้อยค่าเชืราในดินนะครับพู้ถึงว่าด,ดีดีครับเป็นการที่ที่ห้องต้องไปอิงกับสารเคมีหรือสารชีวพัณ์จากร้านค้ามาจ้อยนะครับ แต่หลังจากที่ได้เข้ามาเรียนรู้การใช้ดินอยากรู้คุณค่าจากกรมพัฒนาที่ดินจึงนำมาปรับใช้กับการทำการเกษตรของตนเริ่มด้วยการทำปุ๋ยหมักและสารพอดอใช้เองเพื่อลดต้นทุนการใช้สารเคมีมีการปลูกพืชหมุนเวียนตามฤดูกาลที่ตลาดในชุมชนต้องการและมีการทำปุ๋ยพืชสดในช่วงที่ไม่ได้ทำการเพาะปลูกไม่นานดินก็เริ่มกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆมีความร่วนซุยและให้ผลผลิตมีคุณภาพมากขึ้นสาม,มารถลดต้นทุนอย่างเห็นได้ชัด ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงเริ่มให้ความสนใจหันมาเรียนรู้ในการทำการเกษตรอินทรีย์และการปรับปรุงบำรุงดินมากขึ้นเรื่อยๆจนมีการรวมกลุ่มกันทำปุ๋ยหมักและสารชีวพันธุ์ร่วมกันโดยใช้วัสดุทางการเกษตรที่เหลือใช้ในชุมชนผลที่ตอบรับในแรกๆนี้ก็ยังยังบบบบยังแบบใค่ดีเท่าใดนะครับปีแรกนะแต่ปีที่สองนี่ค่อนดีขึ้นมาเรื่อยนะครับผลผลิตของเขาที่ออกมานี่ จะคือมันงามเหมือนเขาใช้เคมีแต่แต่มันบอกว่างามเนะในระยะปีแรกนะพอดีมาเข้าปีที่2ที่3ขึ้นมานี่ผลผลิตเขาเริ่มงามเริ่มดีขึ้นมานะครับที่เขาปัจจปุ๋ยเคมีหนักนะครับอย่างปกตินะี่หอมยยนะหัวใหญ่นี่เขาจะใช้ปุ๋ยเคมีตามปกติตามเกษตรกรทัรว่วไปพืป้นใช่พื้นอยู่200กิโลหรือ4ลูกเนี่ยต่อหนึ่งไร่นะครับตั้งแต่ลุงมาให้อาหารมาใช้ปุ๋ยที่เขาทำเอามาหมักเองโดยใช้พอดอหนึ่งเนะี่ยทำให้ลดปุ๋ยเคมีไปครึ่งหนึ่ง ลูกใหญ่งามสวยแล้วก็เก็บไว้ได้นานต่างจากที่เขาใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมีนะครับใช้ปุ๋ยเคมีนักลานี่ลูกมันใหญ่จริงแต่มันอวบน้ําเกินเก็บไว้ได้เบ,บิรแค่อยนานเรามาใช้ปุ๋ยมักขึ้นมาทดแทนนี่ผลผลิตเขาเก็บไว้ได้นานนะครับเป็นที่ยอมรับของลูกค้า นอกจากนี้ยังมีการรวมกลุ่มเป็นกลุ่มผู้ผลิตพืชผักปลอดภัยเพื่อผลิตผักสวนครัวจำหน่ายในชุมชนและตลาดใกล้เคียงสร้างไรายได้ให้กับสมาชิกได้อย่างงดงามเกิดเป็นความยั่งยืนในการทำการเกษตรอย่างแท้จริงรูมก็เลยรวบรวมสมาชิกกลุ่มในหมู่บ้านในชุมชนนี้เข้ามาอยู่ประมาณสักสิ1 8ครอบครัวนะครับ คือทำพักปอดสารพิษเอวไปขายในจุดจำน่ายในชุมชนเฮากเกษตรกรเฮาเนี่ยเป็นผู้ผลิตกะจีเนี่ยแต่ว่าผู้ปรกการเพิพ่มเปินคนมาตัดราคาคือลุงเลยถือนยียบายบว่าถ่าําแบบนี้นี้เฮาไหวเมื่อใดเกษตรกรเฮา่าลืมแต่แอบปากได้ก็เลยใจ้ในโยบายบปลูกเองขายเองปลูกได้ต้องขายเป็นคือเปินเปนเป่นทั้งผู้ปลูกและป็นพ่อค้าไปในตัวไม่ค้าในตัวนะครับ แม้ว่าการปรับปรุงบำรุงดินจะต้องใช้ระยะเวลานานกว่าที่เกษตรกรจะเห็นผลได้อย่างชัดเจนแต่สิ่งที่เกษตรกรจะได้รับนอกจากจะเป็นต้นทุนการใช้สารเคมีที่ลดลงไปแล้วสุขภาพของเกษตรกรและผู้บริโภคในชุมชนก็ดีขึ้นตามไปด้วยถือเป็นผลกำไรที่ไม่สามารถประเมินค่าได้